Không เก่งอ่ะโดฮะ ทรหดอดทนเฮ้ยแม่เจ้าปงกับคุยตนแม่ไอรองอ่ะปงฮะเอาไออดทนเลยโอแน่โอแน่ โอแน่กูแต่ดุ้งแน่แนวหมอมาไปก่อนข้าราชการ เราก่อนชาวนา ถ้าขี้รู้ก็เจ้าก็สมเชือดก็กลัวแต่ดุ้งฮะเนาะ แต่ที่นาไม่ได้เป็นไข้ เนี่ยแต่เลือกก็ต้องเป็นไข้เนื้อมองไปยายจะป่วยประกาศจ้าวีเบอร์เลือกกไอแกไอก็ยายจ๋ายายจ๋าก็เหยื่อ โตลงจะรับอนนท์สอบเสร็จที่โทจีอันจิรับ บุญยาอะไรไปกาจีโจรนึกพอบุญเลย สตางค์ดาลดาลเฮ้ยไอเอ็กครึ่งวันไงเนี่ยอนนท์ ที่เผยลาว นนออนจีรับก็เลยที่เราไปอันไม่อันเสียที่จะว่าหนูเออดงจำ แต่พี่กึ่งไรจีโจร นานาเอ๊ะที่แน่ว่าบุญไอบุญเอ การจับเยอะกิโลเอกินหรอ นี่นะเบื่อแล้วโมรับค่ะ โอ้นาโวไม่ดอง อะไรเยอะกูจะใครจะพูดไม่รู้เรื่องจอกจอกจอย อยู่มินไหม โอ้โหลให้สมโอพูดฮะโออยู่มินไหม อยู่ใครเฮ้ออกเรมโบอาโบแล้วก็ยกแซม เทปนี่มันจะเซยปลอก็ไม่เทปไม่ขึ้นแจ้โบปลอยละเอาไอ้ตัดทำไมละมันแจ้ไปเร่บอสหัวเอ้ย เออ ลวกกับ ลวกกับลวกเปียปลอ โอ้ปกโซถ้ากระโซทุนเอเฮา กระโซตอนไหนเฮ้ยอ้อจะไอ้กันเจ ไอ้ฮอนไอ้ฉันถึงเนาะโอ้ย เออถึงทางมันหนูนักรอยกันถึงทางโน้นเลย แคปนี่มาเสยดูหัวป้าที่มันมีไข่หาวไหมฮะ ไม่มี ฮะ หัวเคบกับเปียหัวซากับเปียโอ้ยวอเอ๊ะวอสันสุขีแฟนเจก้อนเจนตื้อปลาหัวขี
ไม่มีอะป้า
ไม่มียังไงกับมันไตอยู่นั่นน่ะ
ไม่แหละไปเชื่อเด้อป้ามั่ว
อีลาวเฮงเฮ้ยขณะกอบพื้นแปลเบื่อเดี๋ยวกอบเอง ไม่จะเป็นแผลเปียกับสกาลกูเปียปลอยปอนบอย เดี๋ยวตะเวนออนบอยกันได้เสียเผื่อแล้วแล้วน้องโว อะไร อ่าฮะฮะ ออก จีเตือนเฮ้ย ฮ่าฮ่าขนม อ่ะขนม โอ้ได้กินเตี๋ยวไหมวันนี้น่ะพุงทำไมโปลกจะกินอะไรพุงโปลก ไอ้จ๋ายายไม่ได้ดูนมเองนมมันจะหมดไหมนี่วันนี้ อืมอย่างเราคอยจะโมเวลาเราโมไว้เราก็
ไอโอมันชอบพูดว่าอะไรอะไรด้วยเหมือนมันไม่ได้ยินน่ะ
ขัดเหรอ ยายหยอ ยายหยอ
<laughs> เหรอ
ไหนไหนไหนกระโดด กระโดนไข่เหาน่ะแม่แม่ก็ไข่เท
ไม่มี
ไม่ ไม่มี
หนูเห็นแต่งอก บ้านหนูเห็นแต่งอก
อืม
บ้านไม่มีใครมีแต่งอก
ฮะ ไอ้ก็กีฬาบ่อยน้อยปีนี้
ไม่รู้โอ้อะไรนะ
กีฬา
กีฬา
กีฬาเหมือนทุกปีน่ะกีฬากลุ่มน่ะ
ไม่มีหรอกมั้ง
เขาว่าไม่มีดอกมังไป
มือพอบอกว่าพอไม่มีงบอะไรหรอก
อ๋อ
จัดแต่กีฬาสีเลย
เขาจะเขียนเองเขาสั่งนะว่าเขาจะเขียนเอง
นี่ไม้เนี่ย
มันในเพชรลาโดยบื้อน้ำมวยตะลวม เจมนะก็กอบลักตาสโลลาบตุลตุลตุล นู่นดูน้องสมโอนู่นมานั่งกินขนมสิ เก่งจังเลยนักอารังละตอนไม่เถินมิน
โอ้ โอ้ ขาเป็นไร
เออ ทรหดอดทน
ขาเป็นไรโอ้
ก่อนไม่ก็กวนถุงอนามัยสนี่ก็
ขาแตก มา มาโอ
คือก่อนงา
มาโอ โอ ส้ม
อืม แต่ลามันเอาซอเรียนก็มาให้ก็ แห่โดเมื่อวามรอไหล เทปจีนจีนมาเกแล้วแพะจีนอะไรอย่างนั้น
มั่ว มันเอาของหนูไป
ปีศาจเราเพิ่มโมเพิ่มมัด
ดู
เออแต่เราก็เพิ่มพบแต่อู้จรอรอไอ้ตะปุยให้กิน ไอ้แคปเรามันไปไหนจักรยานก็อยู่
ไม่รู้เหมือน ไปเล่นกับยายลีมั้ง
ไปเล่นกับใคร
กับยายลี พี่อุ้มก็ไม่อยู่
สบายไปจีแกลุงตะลาวตันเอถืออากไอ้สังซีน่ะปองเราระเฮปลองาม นี่ก็ไปชวนไปชวนจริงแหละ เออ ไหน อีลาวบวม เฮ้ไม่จะรับยาเหลืองอ่อนไปเลือดกระจายหรือเปล่า
ป้าใครเลือดกระจาย
ที่พุทราน่ะสังสีบาดหัว
เออเลือด
มันเป็นแผลยาวเดี๋ยวเขาทาทายา
มันต้องมันเสีย
มันเซลค่ากับปลอ ชัวชัวเฮ้ยมองแล้วลงไปทำไมนั้น
เฮ้ย คุณมุดเข้าท่อ
โอ้ โอ้ยเดือเบื่อไงเด้อไปบุญซาสบู่กับใบกับสกอโพดลกลวกโอ้ ไอ้นี่ก็
ใครมาใช่อีกไหม
ตาเต้ นี่กูบอยพูดทำไมกับ ไอ้เองเด้อ ทานคอยทานไม้ออกเลือดนะ
โอ้โอเกลียดใครเกลียดใคร
ออกเลือดก็เอาคอย
โอเกลียดใคร โอเกลียดใคร
เออเออเออ
โอรักใคร
เราคือแขกแขก
นะ รักใครนะ
ก็ไหนกับขี้มูแล้วก็เอาแกเลือดดูเพียงหัวมาเอ้ยไหนกับขี้มู
ดูดิ
โอ้ เท่ากับยาบืนเนาะ เออเล่นกับน้อง ด้วย ให้พี่กินด้วยน้องให้พี่กินด้วยหนึ่งอัน
ดัน
เออหนึ่งอันน้องน่ะไม่รู้จะมีขี้มูกหรอกเนาะจีเนี้ยเจ้าเนี้ยกับพวกไอ้บิงก็หรอ
เกิด
เออน้องเขาไม่รู้จักหวงน้องเห็นไหมน้องเขารู้จักแบ่งพี่
ดัน
เออแบ่ง
ไม่เหมือนเรือเหรอ
เออบัวน้ำอ้อนดึงจากมือไปกินเฉย ไอ้ชาเขาได้ขนมมาจากโรงเรียนวันนั้นขนมไอ้ลูกอมยินดึงไปกินเฉย
ลูกโอ
ให้โอมันยังไม่
<laughs>
เดี๋ยวป้าบุญรอรัดน้ำใบบุญวัวเนี่ยก็
อืม
ประกาศคือป่วยแล้วจะรู้คือทันบุญเกาะคือทันบุญเรียวก็คือจริงเรียวก็มอเนี่ยเนี่ย
<laughs>
มอมา
แม่เอาหนอกระไดไหมวะ
เฮ้ยพูดรองจิราอันนั้นนะรอเจ้า
อืม
ผู้เจ้าต้องหาเกิดบุญหัว
ผัก
ที่แตงโมไม่ได้มานะสมโอวันนี้
มา มา
เอ๊ะ น้อง
เองอยากเล่นเองเอาอันนั้นแหละ
ของน้อง จมโอ จมโอนายนาย เออนายนาย
นี่
เจ็บ
ตอนตอนหนูแกล้งมันนอนหลับอ่ะมันให้หนูดูเลยมันพูดว่าอะไรเนี่ยมันเรียกหนูอ่ะมันพูดไม่ชัดเลย
อุ้ยดูขาเขาสิหน่อยขาเขาแฟ
แรงเตะ
แฟแฟนี่เลย น้อง พี่ อย่าไปจับ ให้พี่กินด้วยน้อง น้องให้พี่กินด้วย คนเป็นเองมาเด็กๆเลย สงสัยสองสงสัยเราเด็กเอง
อะไร หน้าที่ไหน
วิ่งมาทำไมคิดเรื่อง
หน้าที่ หน้าที่ไหนวะ
เทพเทพโคเองเรียกเทพน้อยเรียกเทพใหญ่
เอ้ย
โอ้ น้อง
รถแซงไป
น้องเขากระโดดลงจากรถเลย
พ่อหนูไม่ได้เรียกว่า
โอ้เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกค่ะ จ้า เดี๋ยวตกนะจ้า โอ้ยขี้กระมูกอะไรติดปาก เออพูดไปอะไรติด ตูดดิน อะไรติดตูดด่าง
อ๋อ
เอฟน้อยๆสโอจมูกบาน
เออไม่ใช่โยนพูดถึงเนี่ยเอฟเอฟ
สมโอตูดเหม็น น้อง โอ้ยพี่ชมพู่ทำไมไปรับนนนานไทยเว้ยก็จะได้ทำงานมั้งไงนะก็ใส่ก็ไปบึ้นรอเอามา
ไปรับที่ไหน